อยากเติม Robux ฮะมุงอยากเติม Robux ราคาถูกจังเลย ก็ไปเติมสิ DevilNoob Shop รับบริการฟาร์ม รับทำผลตื่น รับกด Robux รับเติม game pass ขายไก่ตัน อย่าลืมไปใช้บริการ DevilNoob Shop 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 ดีก็อยู่กับผม Saza กันนะครับ วันนี้พี่ก็มีคอนเทนต์แห่งความบันเทิงมาให้พวกเองเว้ยปกติเนี่ยเราดูคลิปใช่ไหมเราก็จะเห็นแต่ไก่ตันโหด ไก่ตันแพงสำหรับพี่เนี่ยมันดูธรรมดาเกินไป เราก็จะมาซื้อไก่ตันตบเด็กเกรียนนะครับ พวกเด็กปากดีๆนะ หวังว่าจะเจอนะครับเดี๋ยวพี่ก็จะมาซื้อแบบสดๆให้ดูเลยนะครับ แล้วเราก็จะมาลุ้นด้วยกันว่าจะมีแบบของที่ใช้ combo ได้ไหมนะครับป่ะเดี๋ยวเราจะไปหาซื้อไก่ตันกันเลย มาทุกคนตอนนี้เราก็อยู่หน้าร้าน DevilNoob Shop นะครับ ก็อันนี้คือพี่มาซื้อจริงๆนะครับ พี่ไม่ได้บอกอะไรร้านเขาไปเลยนะครับ บริการขายไก่ตันไหนดูดิมีอะไรบ้าง เฮ้ย ไก่ตัน 59 บาท ลุ้นรับ God Human เหรอใช่ปะถ้าพี่อ่านไม่ผิดนะ ระดับพี่ละ ต้องจัดอันนี้เลยไก่ตันพิเศษ มีผลตื่น 100%มี God Super Human เฮ้ย ราคาเท่าไหร่เนี่ย 129 point เหรอ ใช่ปะวะ หรือว่า 149 บาทวะ ไม่รู้แหละ พี่ขอจัดอันนี้เลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอ เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ ID ไก่ตันมาแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็ไม่ได้ถ่ายตอนกดซื้อให้ดูนะครับว่ากูขี้เกียจตัดนะครับ ก็ของอย่างแรกที่เข้ามา เฮ้ย ไอ้เฮียนี่มัน หมัด Super Human ใช่ปะวะ น่าจะใช่นะครับ เพราะว่าผมเห็นคนรีวิวอยู่เนาะเดี๋ยวกูลองใช้บ้างดิจะโหดไหมครับไหมอันนี้คืออะไรเนี่ย เฮ้ย โอ้ นี่มันพลังเหนือพระเจ้า แล้วก็ระเบิดตุ่ม แค่นี้ก็มาร์ทโอ้มาร์ท539 เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นผลน้ำแข็ง อันนี้น่าจะตื่นหรือเปล่าวะ มันมีหอกอะไรนะโพเซดอน ไหนขอลอง skill ดิ เฮ้ย ต่อไปก็จะเป็นดาบนะครับ อันนี้คือดาบเฮียอะไรวะเนี่ย โยโกเหรอ YAMMA น่าจะอ่านว่าโยโกนะครับ <laughs> ให้คนรีวิวรหัสไม่เป็นมารีวิวรหัสนะเนี่ย อันนี้คือผมอยากให้ทุกคนรู้ไงว่าซื้อมาแล้วได้อะไรบ้างนะครับ ผมไม่ได้ให้ทุกคนไปซื้อเหมือนผมนะ อันนี้คือผมมารีวิวให้ดูเฉยๆนะครับ ก็เงินมีอยู่ 12 ล้านนะครับ มี fragment อยู่ 1,700 เอ้ย 6,700ไหนเราขอดูของในตัวบ้านนะครับ มีอะไรบ้างเนี่ย ก็จะมีดาบ อู้ดาบนี่ไม่รู้ว่าเขาฟาร์มมาให้หรือเปล่า อ๋อกดดูแบบนี้ได้เลยใช่ไหมโอ้ นี่ไงเขาฟาร์มมาให้ทุกดาบเลยเว้ย ยกเว้นดาบไอ้นี่นะครับ saber มีหนังสติ๊กด้วยว่ะ หนังสติ๊กฟาร์มไว้251 มานะครับ ของแต่งก็มีประมาณนี้นะ มีผ้าคลุมคาตาคุรินะครับ เฮ้ย เฮ้ย ผลมังกร เฮ้ย ไอ้เหี้ย อันนี้คือผมไม่ได้บอกร้านเขานะครับ ว่าผมจะไปซื้อ ผมซื้อมาจริงๆ แล้วมัน ไอ้เหี้ยได้มังกรกับพระ โคตรคุ้ม เอาแบบนี้เราตบเด็กเกรียนมันแน่นะครับ แต่อย่างแรกก่อนเราจะไปตบเนี่ยพี่ก็ต้องลอง combo ก่อนใช่ไหมเดี๋ยวเราไปลองใส่มอนแถวนี้นะครับว่าจะมีมอนให้เราลองไหม ก็เราจะใช้ดาบบิ๊กมัมเหรอมัน combo ได้เหรอวะ แต่เราเนี่ย ถ้าเห็นใน YouTube นะครับเขาจะ Z ก่อนนะ Z แล้วก็ตามด้วย นี่ Z หมัดก๊อตนะครับแล้วก็ตามด้วยดาบปิ้งมันแล้วก็ยิง เหี้ยอะไรของกูวะเนี่ยป้าเดี๋ยวเราจะไปหาพวกเด็กปากดีกันเลยนะครับเดี๋ยวพี่ก็จะไปแอบฝึกบ้างแหละไปมาทุกคนแล้วก็รีมาเจอเซิร์ฟคนไทยปากแซบแล้วนะครับแบบพี่รีหลายเซิร์ฟนะโลก3ก็เจอแต่พวกพระเจ้าสงครามนะครับพี่สู้เขาไม่ไหวเนาะมาดูเซิร์ฟนี้กันนะครับว่าจะมีเด็กปากแซบเหมือนที่พี่พูดไว้ไหมนี่เลยนะครับแป๊บเวอร์แหลก มึงอ่ะไม่ได้เก่งหรอกหนีกูโง่จัดตัวดิมันด่าเขาอะครับทุกคนไอ้นี่น่าจะเหงาจัดเลยเฮ้ยใช่มันปะวะทุกคน เฮ้ยมันพิมพ์อยู่มันพิมพ์อยู่มันพิมพ์อยู่ไหลตูดมัน ไหลตูดมันโอ้ย โหโมจิมันอย่างแรงอ่ะมันใช้หมัดมังกรนะครับน่าจะไอ้นี่แหละที่ด่าคนอื่นนะผมไม่แน่ใจ ไปไหนละ skill X ไม่โดน เดี๋ยวนะรอ skill V cooldown นะครับแล้วใช้ C ล่อมไปก่อนนะให้มันถอยหลบนะครับแล้วก็ใช้ B ตันมันไปโดนนะครับ Z อ๋อทุกคนรู้แล้วทำไมมันหลบได้กูไม่เปิดฮาคี อันนี้เชิงหนาจัดเชิงหนาจัดเชิงตึงเอาโดนพัด C ปั๊บ รอบนี้ถ้าเราแบบมันโดนจับบนอากาศโอ้ยเชี่ยมันหลบได้นะครับเป็นไงดูมุม ดูมุมปุ๊บ ไม่โดนว่ะทุกคน ต่อยแม่งต่อยแม่งหน้าด้านหน้าด้านพอหน้าด้าน ไอ้ combo มันจะตายมันจะตาย ไม่ตายนะเว้ยทุกคนมาแล้วมาแล้ว <laughs> โพจิสโลแชร์รอบนี้โดนมึงไม่รอดแน่ มึงไม่รอดแน่ไอ้หนุ่ม มึงไม่รอดแน่ อุตส่าห์ผิดกูรอดแล้วเย่กูรอดแล้วเฮ้ยนี่มันสวนเทเลทับบี้โอ้สวยละ ปิ้วเฮ้ย ได้10,000 กว่า เฮีย เดี๋ยวเราจะถามไปนะครับว่าอะไรหรอนายด่าใครอ่ะเราจะแก้เป็นเด็กเอ๋อนะครับหลอยไม่ได้เก่งมึงด่ามึงโอ้โห คุณแบบนี้มาสักทีไหมสักทีอะไรจะเอาจริงก็เหรอจะเอาจริงก็เหรอดุม ดุมดุมจะเอาจริงก็เหรอดุมไอ้ดุม ไอ้ดุมไม่โดนไม่โดนนี่ไง ชาร์จชาร์จ เอ้ยมันจับมาโดน เชี่ย มันมังกรเบ้ามันเบ้ามันเบ้ามาดิมาดิเอ็กตอดไปเอ็กตอดโดนปุ๊บต่อยไม่โดนนะครับ เดี๋ยวเราใช้ไฟดิ แม่เรียกไปกรอกน้ำปะเนี่ยเอาแม่มันเรียกหรือเปล่าวะเอาแบบนี้ แบบนี้ก็สวย สวยดิเอา มันเป็นไรอ่ะทุกคนเอาเด็ดมันปีกไว้ทุกคนไอ้เหี้ยเอายืนเอ๋อแล้วเดี๋ยวเราจะฟาดตายมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว อ๋อเด็ดมันน่าจะปีกด้วยไหม โอ้โหรอบนี้โคตรดุไอ้มันเปลี่ยนคนเล่นปะวะแปลกๆปะ มาดิไอ้แล้วมังกรใครเนี่ยไอ้ไม่ไอ้เหี้ยมังกรใครเดี๋ยวมาดิมาดิมาดิได้เก่งเหรอเก่งเหรอเก่งเหรอ มาดิมาดิมาดิแล้วก็สวนนายได้นะเมื่อกี้นายมาร้านเราทำไม ใครมาไม่รู้นะครับ โอ้สาวน้อยสแปมเมอร์สาวน้อยสแปมเมอร์โอ้ย สาวน้อยสแปมเมอร์โอ้ย ไอ้เหี้ยเราจะมาตบเด็กเกรียนหรือให้เด็กเกรียนตบเราวะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรเนี่ยมันน่าจะสะใจดิได้ฆ่ากูเนี่ยไอ้พวกลุมเอ้าลุมอะไรวะ ฆ่ากูได้แค่2 ครั้งอะถึงพอปะเยสอะไรมึงโอ้ปากโคตรแซ่บ นายคิดว่าเท่ หรอด่าคนอื่นอะ อะไรเนี่ยไอ อะไรครับไอเสี่ยวโห ใช่ครับกูเท่อ่ะมึงโอ้โห จะบอกว่าไงวะด่าให้กิบเจ็บนอนสนะเด็กน้อยไอ้แม่สาวน้อยมังกรนี่มันก็จะหนึ่งหนึ่งกับเราอย่างเดียวเลยนะเราจะตอบไปนะครับตอนนั้นแม่เรียกไปกรอกน้ำหรอ <laughs> ไปเติมเน็ตดีๆแล้วค่อยมาเล่นกับพี่นะน้องไอ้เหี้ยที่เกรียนจัดเลยอ่ะผมอยากแบบตบมันมากเลยนะแต่ว่ามันมีไอ้ตัวมังกรนะครับถ้าเราออกไปแล้วก็น่าจะโดนมังกรฆ่านะกูไปทำคลิปช่องกู500,000 sub เจ๊ดช่องเหี้ยอะไรเนี่ย NEE เหี้ยอะไรวะ ไอ้กากโอ้โหแบบพิมพ์โคตรเร็วเลยอ่ะอันนี้คือแบบไม่ได้ตัดอะไรมันพิมพ์แบบเร็วจริงนะครับมึงอ่ะไม่มีช่องเดี๋ยวนะมันช่องเหี้ยอะไรอ่ะโอ้โห เดี๋ยวเทรดผล มังกรให้ โอ้โหกับแม่มึงอ่ะเคได้ ลิสคืออะไรวะไอ้แค่นี้เล่นลิ้นเล่นคำนะมันตบหัวแล้วมันลูบหลังเว้ยเราจะรอให้เด็กอยาก แล้วก็จากไปมาแล้ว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  เอาพระเอาพระไปแล้ว เฮ้ยยามา เฮ้ยมันให้อีก10 9 8 7มันคงดีใจอ่ะ6 5 4 3ปึ๊บ เย่เย่เย่ กูจะเอาพระไปทำคลิป <laughs> เอามา อยากได้ก็ไปเติมสิ DevilNoob Shop อย่าลืมไปใช้บริการนะ